จะบอกว่าข้อนี้เนี่ยคงไม่จบไปโดยง่ายๆค่ะ เพราะว่าเราต้องมาไล่ตระกูลของคำศัพท์นะคะ มีอยู่หลายตระกูลทีเดียว ตั้งแต่ข้อ A น้องจะเห็นเลยตระกูลที่ลงท้ายด้วย ten ในภาษาอังกฤษ มีเยอะทีเดียว เดี๋ยวใช้ความอดทนนะคะ แล้วมาไล่ไปพร้อมๆกันกับพี่นะคะะมีอะไรบ้างลงท้ายด้วย ten ten นะคะอืมคิดคิดคิดมีอะไรนอกจาก attend แล้วก็มีคำว่า intend นะ intend นี่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็มีคำว่า pretend เดี๋ยวขอไล่ทีเดียวนะ วิธีการจำนะคะก็คือเราจะไล่จากคำว่าเนี่ยแหละ ลงท้ายเหมือนกันก็ไปด้วยกันเลยนะ at intend นะคะ แล้วก็มี pretend แล้วก็มี content นะคะ แล้วก็มีคำว่า tend to อ่า ตัวนี้จะแบบเป็นเป็น tend มาเดี่ยวๆเลยนะคะ attend เมื่อกี้บอกแล้วแปลว่าอะไรนะ เข้าร่วมใช่ไหมเข้าร่วมก็นึกถึงคำว่าอะไร participate เออซ้ำๆเดิมๆจ้ะ participate part เกี่ยวกับเรื่องของส่วนอ่าการเข้าไปมีส่วน participate in ฮะอ่าใส่ไปด้วยว่า participate เนี่ยมันจะไปคู่กับ in นะคะเออจริงๆ พี่น่าจะเขียนไปทางซ้ายเพื่อที่พี่จะได้มีพื้นที่เหลือเยอะกว่านี้อ่ะโอเค participate in แต่ที่แน่ๆเขียนไปแล้วก็ต้องทำต่อไปนะคะ The show must go on โอเค take part in ค่ะนะแล้วมีอะไรอีก การเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนึกถึงคำนี้เลยคำว่า involve ค่ะ โอเค participate in take part in และ involve ค่ะ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำที่เป็นสามัญประจำบ้านของเราเลยนะคะ ก็คือคำว่ามามามาจอยกัน อันนี้เป็นเพลงเก่ามากนะคะ <laughs> อ่าถ้าน้องๆทันเพลงนี้แปลว่าน้องแบบต้องมีอายุเกิน สามสิบ ขึ้นไป โอเค ต่อมา intend นะคะ intend แปลว่าตั้งใจค่ะ ตั้งใจ ซึ่งคำนามของคำนี้นะคะ ก็จะคือคำว่า intention นะ อ่ะขอเขียนข้างล่างนะจ๊ะ เป็นคำนามค่ะ ความตั้งใจ ซึ่งมันจะเท่ากับคำนี้นะคะอ่าเวลาน้องจำคำนี้จาก com กับ con แปลว่าเหมือนกับร่วมกันมีคนมากกว่าหนึ่งคนมีของมากกว่าหนึ่งสิ่ง นี่คือ com กับ con และอันนี้เป็นอะไรจ๊ะ cen มันมาจาก cen ละ center ใช่ป่ะ เออ นึกถึงคำว่า center เข้าไว้นะคะ center แปลว่าศูนย์กลาง แสดงว่าแหละโอ้โห มันแบบศูนย์กลางเลยเนาะ เข้ามาสู่โฟกัสของเราเลยนะคะ ก็แปลว่าใจจดใจจ่อนะคะ อ่านึกถึง center เข้าไว้นะคะ เหมือนกับรวมเข้าสู่ศูนย์กลางเลยจ้ะ ทีนี้คำคำนี้นะคะ เราจะไปกับบุพบทใจจดใจจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งจำไว้นะคะ ไปกับ on ค่ะ เออ เนี่ยต้องสอนไอ้พวกอย่างนี้ด้วยเพราะอะไร เป็นสิ่งที่ข้อสอบออกนะจ๊ะ